สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ เทคนิค การใส่ฝ้าเพดาน นะครับอันนี้คือ ฝ้าเพดานก็เรียกแผ่นเรียบนะครับ กระเบื้องแผ่นเรียบ แต่สำหรับแผ่นนี้นะครับมันแตกนะครับเพราะว่าคนที่ ใส่เสื้อดำนะครับเผลอปล่อยมือ ว่ายังยิงไม่แล้วนะครับเผลอปล่อยมือก่อน นะครับแผ่นนี้ก็ ปรากฏว่าร่วงนะครับร่วงลง ความแผ่นนะครับขนาด3 มิลนะครับเมื่อร่วงแล้ว มันก็จะแตกหมดนะครับ ดังนั้นครับวันนี้เดี๋ยวจะเล่านะครับเหตุการณ์เกี่ยวกับ การใส่ฝ้าเพดานนะครับแบบไหนมันจะได้ไว นะครับผลปรากฏว่า แผ่นแรกนะครับแผ่นแรก แตกหมดครับ แล้วก็แผ่นที่สองครับตามไปใหม่ นะครับแผ่นแรกคือคนที่ใส่เสื้อดำเผลอปล่อยมือก่อนนะครับ เพราะว่าการติดฝ้าเพดานแผ่นใหญ่ อย่างน้อยๆไม่ต้องใช้คนถึง3คนนะครับ เพราะว่ามันเป็นแผ่นขนาด120 คูณ 2 เมตร 40คือความยาวนะครับ2 เมตร 40นะครับ ทำไมถึงใช้3คนนะครับ ก็คือคนที่อยู่ด้านล่าง นะครับซึ่ง จะมีไม้นะครับไม้ซึ่งเราได้ตีเอาไว้นะครับเป็นรูป กากบาท นะครับเป็นรูปกากบาทเอาไว้ เพราะว่าหลังจากที่เรายกนะครับยกแผ่นขึ้น ช่วยเขานะครับช่วยเขายกขึ้นไปก่อน เราก็เอา ไม้ที่เราตีครับเป็นรูปกากบาท ดันไว้ตรงกลาง ไม้ที่เราตีไว้นะครับก็คือ เป็น2ตัวครับตัวหนึ่งยาว80อีกตัวหนึ่งก็ยาว เมตร 20นะครับคือตัวเมตร 20จะให้มันยาวไปตามแผ่น แต่ตัว80ก็คือให้ยาวอยู่ แนวขวางนะครับของแผ่น ว่าคนที่ เป็นคนยิงนะครับคนยิงที่ใส่เสื้อสีส้มนะครับเป็นคนยิง นะครับเราจะต้องช่วยนะครับช่วยดันตรงกลางเอาไว้ ถ้าหากยิงทางมุมเซตนะครับยิงตรงมุมเซต ก็จะยิงไล่มานะครับตรงกลาง นะครับไล่มาหาทางคนเสื้อดำครับที่ชัดไว้ พอยิงตัวกลางเซต เราก็เลื่อนไม้นะครับเลื่อนไม้กากบาท มาช่วยคนทางเสื้อดำ นะครับในการค้ำเอาไว้ นะครับคนเสื้อสีส้มก็จะได้ยิงทำงานได้สะดวก นะครับก็คือพลาดแค่แผ่นแรกนะครับเพราะว่า ไปเผลอปล่อยมือนะครับ ปกติการทำงานแบบนี้มันไม่มีคำว่าพลาดนะครับ แต่ว่า เขาบอกว่า10 นิ้วยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใส่แผ่นแรกเสร็จเราก็ใส่แผ่นที่2ตามไป นะครับก็คือจะทำในรูปแบบเดียวกัน ก็คือหลังจาก คนที่อยู่ข้างล่างครับซึ่งเป็นคนเดินแผ่นนะครับเดินแผ่นกระเบื้อง แผ่นเรียบนะครับกระเบื้องแผ่นเรียบ นะครับก็คือส่งให้เสร็จ ก็ใช้ไม้กากบาทตามไปทุกครั้งนะครับ ว่าคนที่จับในลักษณะนี้นะครับจะเมื่อยนะครับ ถ้าจับไว้นานๆนะครับจะเมื่อย ถ้าเรามีตัวช่วยตัวนี้ การตีฝ้าก็ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ถึงจะเมื่อยเขาก็แค่จับไว้เบาๆนะครับไม่จำเป็นจะต้อง ช่วยดันช่วยประคองอะไรมากมาย เพราะว่าแต่ก่อนผมเคยติดฝ้าเพดานลักษณะนี้นะครับ โดยไม่ได้ใช้ ไม้กากบาทนะครับในการช่วย คือขึ้นไปบนนั่นเลยครับ3 คน นะครับเมื่อขึ้นไปบน3 คน การทำงานนะครับมันก็จะ ขัดขวางกันไปหมดนะครับ คือนั่งด้านหนึ่งตัวถ้าคนไปอยู่3 คนมันก็จะแคบนะครับ การทำงานก็จะล่าช้า นะครับก็คือคนที่3เป็นคนเดินงานข้างล่าง เราเป็นตัวช่วยนะครับตัวช่วยในการพยุงแผ่นเอาไว้ ส่วนโครงนะครับโครงสร้าง ซึ่งได้ทำด้วยเหล็กนะครับเป็นโครงสร้างเหล็ก เพราะว่าทุกวันนี้ โครงสร้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็กไปหมดครับ จะหาไม้แบบแต่ก่อนนะครับคงไม่มี เพราะว่าการซอยกระทง ก็ซอยที่60 คูณ 60นะครับ มันก็จะลงตัวนะครับในจำนวนแผ่น120 คูณ2 เมตร 40นะครับซอยกระทงก็จะลงตัวนะครับในแต่ละแผ่น แต่ก็จะต้องวางหัวไม้ให้มันได้ ตรงกลางนะครับของแผ่นเรียบ นะครับเวลาเรายิงจะได้ไม่มีปัญหา สำหรับการใส่ฝ้าเพดานนะครับในวันนี้ โดยทางเจ้าของบ้านนะครับต้องการ ให้แผ่นกระเบื้องนะครับมันชนกันหรือว่าแผ่นฝ้ามันชนกัน แต่กรณีบางคนนะครับอาจจะทำแบบชักร่องนะครับ อาจจะทำแบบชักร่องมันก็ อาจจะดูสวยงามไปอีกอย่าง แต่มันเสียตรงที่ว่า มันจะมีพวกแมงยักษ์ใหญ่หรือว่าพวกขยะ ปฏิกูลต่างๆครับไปอยู่ตรงร่องนะครับ ทำให้ร่องที่เรา ทิ้งเอาไว้นะครับหรือว่า ทำร่องเอาไว้ นะครับพอนานไปมันก็ดูไม่สวยงามนะครับการทำความสะอาดมันก็ยากลำบาก ส่วนการตีฝ้า หรือว่าใส่ฝ้า ในลักษณะนี้ นะครับก็คือเราจะยาแนวอีกที่หนึ่ง ยาแนวเพื่อไม่ให้มีร่องนะครับเพื่อให้เป็น เนื้อเดียวกันหมดนะครับทางแผง นะครับเมื่อเรายาแนวเสร็จ ก็จะได้เอาสีลงนะครับเวลาทาสีไปก็จะเป็นเนื้อเดียวจะไม่มีรอยต่อ นะครับหลายคนก็อาจจะไม่ทำในลักษณะนี้ แต่ในกรณีที่ผมทำ นะครับผมจะทำแบบ มาไม่ให้มีรอยต่อ คือหลังจากเรายาแนวเซตนะครับยาแนวเซต เวลาทาสีไปมันจะไม่รู้นะครับว่า รอยต่อมันอยู่ตรงไหนอะไรแบบไหนคือจะมองเป็นเนื้อเดียวกันหมดนะครับ เหมือนเราเทพื้นซีเมนต์นะครับ ทำนองเดียวกัน นะครับอันนี้ก็คือถือว่า ก็สวยไปอีกอย่างหนึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับคนชอบนะครับคนชอบ แบบไหนเราก็สามารถทำให้ได้ เพราะว่าช่างนะครับช่างทำได้ ทุกอย่าง นะครับเกี่ยวกับการสร้างอาคารบ้านเรือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ยกออกแบบนะครับลวดลายต่างๆ ช่างเขาจะทำได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับแต่ บางครัวเรือนนะครับก็อาจจะมี โครงสร้างนะครับหรือว่าแผนผัง ที่เขาไปได้มานะครับเราก็ทำตามแผนผังที่เขาให้ นะครับก็ได้เหมือนกัน แต่เราจะต้องอ่านแบบออกนะครับ ว่าแบบที่เราได้มานะครับมันจะมีแต่ รูปแบบของโครงสร้างนะครับ ซึ่งใส่ดินสอหรือว่าปากกาเขียนเป็นรูปแบบ เราก็ต้องมาแกะนะครับแกะแบบอ่าน การใส่แผ่นฝ้ามันก็จะมีเศษนะครับ ไม่มีคำว่าลงตัว นะครับเมื่อมีเศษเราก็จำเป็นจะต้องตัดนะครับตัดแผ่น กระเบื้อง แผ่นเรียบนะครับกระเบื้องแผ่นเรียบ เพื่อนำมาไปใส่อีกทีหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องเพดานหรือว่าการปูพื้นกระเบื้องข้างล่างนะครับ มันจะมีเศษคือกันหมดนะครับจะไม่มีคำว่าลงตัว สังเกตนะครับทำลักษณะจะได้ไวนะครับถือว่าเป็นเทคนิคอีก รูปแบบหนึ่งนะครับจะทำได้เร็วมาก นะครับหลังจากนั้นเราจะได้มาตัดเศษนะครับ เพื่อใส่เศษ เมื่อใส่เศษนะครับเรียบร้อยนะครับทั้งแผงนะครับ เราก็จะทำการใส่ไม้มอบ ตอนนี้ก็คือตัดเศษก่อน เศษมันก็ไม่แน่นอนครับอาจจะเศษ แผ่นเล็กเศษแผ่นใหญ่นะครับไม่แน่นอน ว่าคนที่ทำบ้านส่วนใหญ่เขาก็ อย่างสมมติว่า4 เมตรหรือว่า3 เมตร 50อะไรทำนองนี้นะครับ เวลาสั่งแผ่นมามันก็ไม่สามารถที่จะลงตัวนะครับมันต้องมีเศษนี่เลย นะครับเพราะว่าเขาจะไม่ได้คำนวณตรงพวกแผ่นเรียบ หรือว่ากระเบื้องปูพื้นนะครับ ก็คือต้องการเอาเท่าไรก็เอาตามเท่านั้นเลยนะครับ แต่ถ้าการยกบ้านมีการคำนวณจากแผ่นกระเบื้องหรือว่าแผ่น ฝ้าเพดานนะครับมันก็ง่ายนะครับเวลาเราทำมันก็จะไม่มีเศษ นะครับตัดเศษเราก็มาใส่เศษ ใส่เศษ แล้วนะครับก็ จะได้ใส่ ก็เรียกไม้มอบ ไม้มอบคือ การตีรอบคางนะครับใส่รอบคาง มันจะได้มองดูสวยงาม ถ้าหากเรายิงแผ่นฝ้าเฉยๆเราไม่ใส่ไม้มอบ มันก็จะดูไม่สวยงาม นะครับมันจะดูเป็นห้วนๆนะครับ เมื่อเราใส่ไม้มอบมันก็จะเป็นลายตัด มันก็จะดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นะครับแต่จะทำในลักษณะนี้นะครับไม่ว่าที่ไหนนะครับ เมื่อมีการใส่ฝ้าเพดานก็ต้องใส่ไม้มอบ นะครับถึงจะสวยงาม แต่ไม้มอบก็จะมีหลายขนาดนะครับ บางที่จะมีขนาดถึง3 นิ้วก็มีนะครับ ไม้มอบ แต่ที่ผมกำลังจะตัดอยู่นี่นะครับขนาดไม้มอบก็อยู่ที่2 นิ้วนะครับ ความยาวคือยาว3 เมตร ขนาดกว้างนะครับ2 นิ้ว การตัดเข้ามุมเราก็ต้องตัด45 องศานะครับ การตัด45 องศาก็จะเข้ามุมทุกตัวนะครับที่เราใส่ นะครับที่เราใส่ฝ้าเพดาน มันก็จะลงตัวทุกแผ่น สำหรับไม้มอบอันนี้นะครับซึ่งเป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่เป็นไม้ครับเป็นพลาสติก พลาสติกมันจะมีความทนนะครับ ทนทานไม่เหมือนไม้นะครับ สังเกตนะครับนี่คือหลังจากที่เรา ได้ใส่มอบลงไป มันก็จะดูสวยงามนะครับมันจะเป็นลายตัดให้ ถ้าเราทาบ้านทาผนังสีหนึ่ง ทาฝ้าสีหนึ่ง ตรงเสาเราก็ตัดใส่ตามรูปแบบของเสานะครับ มันจะได้ดูสวยงาม นี่นะครับตอนเรียนเสา เราก็จะใส่ในรูปแบบลักษณะนี้ นะครับก็มารีวิวให้ดูให้ชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปก็ขอขอบคุณสวัสดีนะครับ